นะครับก็สวัสดีด้วยนั่นเองอยู่กับผมนั่นเองนะครับรายการไก่ก้าวได้เช่นเคยนั่นเอง <coughs> ก็ ห่างหายกันไม่นานนะครับกับสำหรับ Minecraft Pocket Edition 0.14 เอ้ย พูดมั่วแล้วก็เราจะมารีวิว นะครับก็ที่ห่างหายกันไปนานนั่นเอง ก็มารีวิวไหมครับ 0.4.0 Alpha Build 3 นั่นเอง นะก็ ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรมาเลยก็ เอาแบบนี้ เอาแบบนี้มัน ก็ อุ้ยปุ่ม นะครับก็ นี่ป่ะ ปรับไงเอ่ย ลืมละ นะครับประมาณนี้ ก็ตัวที่มันมาใหม่นะครับคือ เราสามารถใส่หัวฟักทองได้หรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด ใส่ได้นั่นเอง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ ถอดดีกว่า มันก็มีช่องนี้เพิ่มมานะครับ3ช่อง ก็ส่วนของที่มาใหม่นั่นเองก็จะเป็น ตัว นี่นะครับรถ นะครับแล้วก็ เข็มทิศเขาบอกทำอะไรได้ ไม่แน่ใจ นั่นเอง นี่ตัวนี้นี่ นี่ ตัวยิงนะครับ ก็ ส่วนตอนนี้น่าจะเป็น TNT นะครับก็ต้องวิ่งไปจุดไม่ได้นั่นเอง ส่วนนี้ก็จะเป็น เตาเผาป่ะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกล่อง ส่วน ตัวนี้น่าจะเป็น ตัว ยิง นะครับตัวนี้ก็ตัวปล่อยป่ะ สำหรับเนี่ยถ้าใส่น้ำอ่ะ ไม่แน่ใจ นะครับก็ รีวิว แบบนี้แหละรีวิวไป แล้วก็ ใส่น้ำ นะครับ หาไม่เจอ อ๋อ ไอ้เจ้าตัว dropper นี่มันจะยิงนั่นเอง ส่วนตัวดีอะไร dispenser ก็มันจะเป็น ตัวปล่อย น่าใช่นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ติดเครื่อง ค่อยวาง นี่นั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้ นะ แล้วก็จะเข้าไปยาก ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็ แล้วก็มีไอ้ เจ้า นี่นะครับ ก็เป็นอะไรไม่รู้ ผมไม่อ่านรายละเอียดมาแค่จะมารีวิว ให้เฉยๆนั่นเอง ก็ต้องขออภัยก็เดี๋ยว บิวหน้าก็เดี๋ยวจะอ่านมาเป็นอย่างดีนะครับ ก็ นะ ก็มี ไอ้เจ้า รูปภาพนั่นเองนะครับ ที่ใช้ติด นั่นเอง ปับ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  นิ้วชอบไปโดน นะครับ ก็ เราก็สามารถใส่ปักของไปนะครับ ก็ดูว่าเราต้องคราฟอะไรคราฟอะไร นะครับ ก็ ประมาณนี้ แล้วก็มีเจ้าแผนที่นะครับ ที่เข้ามาใหม่ นั่นเอง แต่คือมันต้องเป็นนะ เดี๋ยวผมออกไป เป็น Survival นั่นเอง นี่ นะครับ ก็ แผนที่ แล้วนึงมันเจอแผนที่ โอ้ยนะ แผนที่ แล้วก็กล่อง พอได้แผนที่ พอได้กล่องแผนที่หาย เราใส่เข้าไปนะครับ ก็ ข้างจะไม่มีบั๊กอะไรมาแล้วนะ บิวก่อนนะครับ ก็ ผมก็ไม่รีวิวด้วยนั่นขออภัยจริงๆนะครับ ก็ ไป ติดเวลา ทำงานนะครับ ทำงานแบบ เอ้ย ทำง ไอ้นี่อะไร นี่ครับก็ประมาณนี้ ก็ใช้ประมาณนี้ ส่วนไอ้เข็มทิศที่เขาว่ากันมันใช้ยังไงก็ ไม่แน่ใจนะครับ ก็คง ไม่มีอะไรแล้วนั่นเอง ก็ วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับลิงก์ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปโหลดกันได้นะครับ ก็ทาง ทีมแคสนะครับ ก็ทางทีมแคสเดอะทีมสายฮานะครับ ก็ยังรับคนอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมไปกดดูในเพจนะครับ เอ้ย กลุ่มหรือเพจ น่าจะเพจนะถ้าจำไม่ผิดก็ สามารถถูกใจแล้วก็สามารถถามมาได้นะครับว่าพี่เขาได้อะไรหรือเปล่า ก็เดี๋ยวทางเราก็จะ วิเคราะห์แยกแยะนะครับ <laughs> วิเคราะห์แยกแยะกันเหรอไม่ใช่ ก็จะคิดนะครับว่ามัน ตรงตามมาตรฐานเราหรือเปล่านั่นเองแล้วก็กลุ่มแคสแล้วก็ไม่ได้กลุ่มอะไรใหญ่นะครับ ก็ แต่ก็สามารถเข้ามากันได้นั่นเองนะครับ ก็ส่วน วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่บิวสีนั่นเอง coming soon นะครับ